หลบหลังต้นไม้หน่อยไหมพี่ตรงนั้นมันสง่าเลยนะ
โอ้ยมันมันแบบคาดไม่ถึงไง
<laughs> ที่เสียงจักรยาน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แหมปัดมาตะชิวเสียพ่อหนุ่ม
เฮ้ยระวัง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 ข้างบนขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาแล้วคนทิ้งจักรยานแล้ว
กดตามมาเลยพี่จะได้โดดไปพร้อมกันทีเดียวเลย
ไม่ไม่ไม่ไปไกลแท้
หนึ่งสองสามโดดเลยนะ
เออ ทำไมไปไกลแท้ล่ะ
อ่ะไกลๆไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน
ไม่ต้องถึงมุมนั่นก็ได้มั้งแถวนี้ก็ได้มั้ง
ไปไม่ถึงอะมันได้แค่นี้เองพี่
เผื่อวงมันบีบอ่ะ
งั้นเรา งั้นเรามาลงนี่ แถวนี้ก่อนก็ได้พี่พับข้างหน้านี่ก่อน ไม่ไม่ถึงอ่ะน่าจะต้องลงดิ่งตรงนี้เลยแหละ โอ้โหแยกกันสักไกลเลย
แกอยู่ไหนอะ
นี่ผมอยู่ซีกนี้
ไม่ได้เล่นนานก็สนุกกันนะเนี่ย พอเปิดไป
พี่พี่มาถามผมเลย
มาแล้วเนี่ยมันมันฉีกไกลแล้วเนี่ยมันฉีกวงก็ต้องขึ้นเอ็น มาเร็ว
หนึ่งพี่ทำน่าจะอิ่มละ โอเคตรงนี้แล้วไปพร้อม พร้อมบวกได้นิดหน่อย
สิบสองนาทีวงบีบ เฮ้ยข้างหน้าอะไรวะ เหี้ยตกใจหมดเลย มันมีวิ่งออโต้ไหมวะท็อป
ไม่มีแบบไม่มีพี่ผมว่าหาอยู่
<laughs> เฮ้ยกล้องวะน่ะท็อป
เสร็จโจร พี่จะใช้ไหมใช้ปากกาไหมหรือยังไง
พี่มีกล้องอยู่แล้วค่ะพี่มีคูณสี่
อืมคา
เฮ้ยมีจักรยาน
พี่เอาไปใส่คาก็ พี่เอาไปใส่คาก็ได้พี่ผมเอาปืนแต่นี่ยิงต่อต่อไป เอาพี่ใส่คาไป
อ้าว แกไม่ใช้หรอ
ไม่ไม่ไม่ผมเอาปืนนี่ยิงเคาะเอาก็ได้
แกพี่มี scope พี่พี่มี scope ไหมมันเป็น scope สั้นเอาปะ
เรดดอทเหรอพี่
เออ red dot เอาปะ
มีแล้วพี่ไม่เป็นไร
โอเค
พี่พี่มอไซค์มาเร็ว
พี่ไปได้หรอ พี่ไปไม่ได้ มันบอกไปไม่ได้
แล้วพี่ก็ต้องจักรยานเลยแหละ
แล้วจักรยานขี่ยังไงอะ
เออ พี่คลิกคลิกขวาที่กระเป๋านั่นแหละอื้อแล้วมันก็จะกลางแล้วพี่ก็ปั่นเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรจ้าบ
นี่ก็จะยกอย่างเดียวเลยพี่เอ้ย
กูจะตายเพราะเสียงมอไซค์เนี่ยแหละไอ้เหี้ย แล้วมันพับเก็บได้ป่าวะครับ
ได้พี่พับเก็บใส่กระเป๋าได้อยู่เหมือนกัน
เหี้ยวงมาแล้วท็อป ท็อปวงมาแล้วท็อปรีบหนีลูก มันมีแบบปั่นไวกว่านี้ป่าวะ
นะแกหลังเออ
ข้างบนยิง
ไม่ไม่ไม่แกหลัง
ข้างบนมีคนเสียงยิงกันท็อป นั่นน่ะได้ยินเปล่า
งั้นก็งั้น งั้นก็รีบเลยพี่เอ้ย
ไอ้เหี้ยทิ้งกูซะแล้ว
<laughs>
นั่นน่ะยิงกันอยู่น่ะ
ยิงจากข้างหน้าเลยนี่พี่ ข้างหน้านี่เลย
ทางขวาทางขวาทางขวา
แสดงหูฟังผมไม่ดี
ขวาพี่เนี่ยขวาพี่เนี่ย
<laughs> พ่อหนุ่มจักรยาน
เราไปดักหน้ามันท็อป ยังไงมันก็ต้องวิ่งลงมา พี่ยิงอยู่เลยท็อป อ๋อตรงนี้เหรอวะ
เฮ้ยพี่มันยิงแถวผมเลยเนี่ย
ทิ้งจักรยานแล้วนะเฮ้ยจักรยานพับยังไงวะ
หึ มาพี่จัดการให้
ไหนแล้ว
เห็นนั่นแหละ
หน้าตรงเอตรงทิศอีอะท็อป
ตอนนี้เราอยู่นอกวงอยู่นะพี่เราต้องเข้าก่อนไหม
เข้าแหละแต่ว่า เราจะดักหน้ามัน ไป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  ขับมอไซค์เปิดจุดแท้ๆเลยท็อปเว้ย
ผมกล่าวว่าดึงดูดความสนใจพี่ไงอือ
อืมหวังดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
พี่มาดักตรงนี้ได้อยู่นะพี่
บอกพิกัดเอานะตามตามตามทิศนะครับ
ผมมานั่งดูอยู่ตรงนี้พี่เผื่อมันมีคนหลงเข้าวงมาไม่ทัน
มันต้องมีอยู่แล้วมันยิงปะทะกันโป้งปังโป้งปังแบบเมื่อกี้
ประเด็นคือมันจะวิ่งขึ้นซ้ายหรือมันจะมาทางโอ้ยพี่ขวาขวาพี่ขวา
เฮ้ยขวาขวาขวา
พี่มอไซค์เลย มอไซค์หรือพวกข้าง พี่แบบนั้นมันสแบบนั้นมันสง่าเกินไปนะพี่
ได้ ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็น
มันอยู่บนเขาเลยพี่ตรงบ้านที่เราลงมาเมื่อกี้เลยพี่ หลบหลังต้นไม้หน่อยไหมพี่ตรงนั้นมันสง่าเลยนะ
โอ้ยมันมันแบบคาดไม่ถึงไง
<laughs> ที่เสียงจักรยาน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แหมปั่นมาตะคิวเสียพ่อหนุ่ม
เฮ้ยระวัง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 ข้างบนขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาแล้วมันทิ้งจักรยานแล้ว
พี่มันสโมกละเอ้ยเฮ้ยสโมกแล้ว
อย่าแตกแล้วเว้ย
น็อกพี่น็อก น็อกน็อกน็อกพี่น็อกโอ้ยพี่พี่มันยิงสไนมา
เฮ้ยระวังระวังหลัง หมู่หมู่บ้านท็อปหมู่บ้านหมู่บ้านท็อปหมู่บ้านหมู่บ้าน
ไปตรงไหนพี่ mark หน่อย
ตรงตรงไอ้ตรงส้มส้มอ่ะส้มส้มอ่ะส้มส้มอ่ะท็อปส้มส้มอ่ะเห็นไหมส้มส้มอ่ะ
มันส้มไหนอะพี่
อับดิ
ฝั่งนู้นก็ส้ม อ๋อเจอละ
แถวเนี้ย
เห็นแล้วพี่ตัวหนึ่งเพื่อนมันแน่เลย
กูรออยู่กูรอจังหวะอยู่ไอ้ใบคอย มึงไม่เข้ามึงเจ็บอ่ะกูบอกเลยอ่ะ เฮ้ยท็อปลองดูมีขวาป่ะท็อป
พี่พี่พี่ไปดักขวาเลยพี่มันน่าจะวิ่งขึ้นขวา
เฮ้ยมันขี่มันขี่มอไซค์มันขี่มอไซค์ พ่วงข้างท็อปพ่วงข้าง
ลงไปแล้ว
เฮ้ยไปทันว่ะโทรไปท็อปเว้ย
สิบสามวิพี่วงบีบ จำเอา
กู กูจักรยาน
<laughs> ผมมีรถประจำตัวละ พี่มันยิงกลับมา
พี่จะบอกว่า พี่ยังไม่ค่อยรู้ระยะมากเท่าไหร่อะครับเพราะพี่ไม่ได้เล่นนานแล้ว
มันมันจะมีกล้องวัดระยะด้วยพี่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็น item มาใหม่
โอ้โหทิ้งกูอีกแล้ว
ผมหารถยังไงพี่พี่ผมเจอรถแล้วเจอรถแล้วเจอรถละ
แมวกูจะไปจักรยาน
<laughs>
เฮ้ยพี่จะถึงแล้วพี่จะถึงวงข้างหน้าแล้ว
ไม่สนใจไปด้วยกันหน่อยเหรอ
ไปเลยไปเลยพี่อยากต้องการความเงียบ พี่จะไปตุ๋ยตูดมัน ท็อปยิงน็อกได้เว้ย
พี่ระวังไอ้ข้างหน้านะ
เฮ้ยพี่เก็บจักรยานแล้ว
พี่เสียงข้างหน้าข้างหน้ามียิง ตรงนี้แน่เลย นะได้นะผมว่าในนั้น
เฮียทางนี้ก็มีอยู่ท็อป
ไม่นะเราต้องจากลากันแล้วสินะมอไซค์
ทางนี้ก็มีท็อปที่เสียงมีเสียงเคาะอยู่ เราดักแถวเขาดีก่อนไหมท็อปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเคลื่อนเร็ว ไอ้ฝั่งนู้นน่ะมันมีแน่
พี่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 มาดักริมวงเลยพี่มันจะต้องมีตัววิ่งมาเหมือนเดิมแน่นอน ยี่ริมขอบวงไม่เห็นปลาทองแดงสี
วิท็อป
ตัวแตกค่ะ
เฮ้ยพี่หาอยู่
พี่ไปยิง ยิงนู่นยิงยิงมาจากนู่นข้างหน้าเลย
เห็นแล้ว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  แตกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เฮีย
เฮ้ยส่วนพี่พี่ตีเด็กพี่ตีเด็กตีเด็กตีเด็ก
วัดกันวัดกัน วัดกันไอ้เหี้ย มาดิ
ไอ้ยังพี่ตีเด็ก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 พี่ตีเด็กตีเด็กตีเด็ก ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นพี่มันน่าจะเปลี่ยนจุดพี่ระวัง แหมพลาดนิดเดียวอีก
โอ้โห
ไปเจอพวกดักขอบวงเหมือนกัน้อ้าว
โอ ย
เอ้ยคมเหมือนกัน
ไปพี่ยิงมันตั้งสองหนนะท็อปมันไม่ตายวะ
แสดงว่ามันเน้นเกาะ
โอ้โห
พี่หัวเต็มเต็ม
เอ้ย